เราเคยได้ยินกันมาเยอะครับว่าในพระนามของพระบิดา พระบุตร และพระวิญญาณบริสุทธิ์ และพระวิญญาณบริสุทธิ์เป็นผู้ใดครับ ดังนั้นใน อี พี นี้ครับ รีวิวไบเบิลซีรีส์ผู้เชื่อใหม่ ขอนำพี่น้องมาสู่หัวข้อที่ชื่อว่า พระวิญญาณบริสุทธิ์คือใครไปดูกันครับ
CGN THAI.
พระเจ้าของเรานะครับเป็นพระเจ้าองค์เดียวครับ แต่ในพระเจ้าองค์เดียวนะครับมีสามบุคคลอยู่ในพระเจ้าองค์เดียวนั้น คือพระบิดา พระบุตร และพระวิญญาณบริสุทธิ์ ในสามบุคคลนี้ครับพระองค์ทรงเป็นหนึ่งเดียวกัน โดยสถานะเดียวกันคือพระเจ้าครับ ดังนั้นเวลาที่เราพูดคำว่าพระเจ้าเนี่ยนะครับ เรากำลังพูดถึงสถานภาพของทั้งสามบุคคลนี้ เราไม่ได้มีพระเจ้าสามองค์นะครับ เรามีพระเจ้าองค์เดียวแต่ในพระเจ้าองค์เดียวมีสามบุคคลที่ประกอบกันเป็นพระเจ้าองค์เดียวนั้นครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่สลับซับซ้อนอธิบายไปอธิบายมามันจะวนลูปนะครับ แต่ว่าเราเข้าใจได้ด้วยความเชื่อที่เรามีในพระองค์ และเราก็รู้ว่าพระเจ้ามีพระลักษณะบางประการที่ความคิดของเราไปไม่ถึงและไม่สามารถจะโอบล้อมพระลักษณะนั้นได้ทั้งหมด และหนึ่งในพระลักษณะนั้นก็คือพระลักษณะแห่งการเป็นตรีเอกานุภาพ หรือตรีเอกภาพที่พระองค์ทรงมีอยู่นั่นเองครับ ในภาษาอังกฤษเราจะใช้คำว่า Trinity คือพระเจ้าทั้งสามรวมกันเป็นพระเจ้าองค์เดียว อันที่จริงแล้วทาง ซี จี เอ็น เนี่ยได้ทำคลิปไว้คลิปหนึ่งเรียบร้อยแล้วนะครับ เกี่ยวกับเรื่องตรีเอกานุภาพ พี่น้องสามารถจะไปดูจากคลิปนั้นได้เต็มอิ่มเลยครับ จากคลิปตรีเอกานุภาพ หรือตรีเอกภาพนะครับ แต่สำหรับในคลิปนี้ครับย่อๆเลยครับ เราจะคิดอย่างนี้ครับว่าอันนี้เป็นภาพสมมุตินะครับ ในโรงเรียนโรงเรียนหนึ่ง มีคุณครูอยู่สามคน คุณครูสามคนนี้นะครับ อายุเท่ากัน การศึกษาเท่ากัน ประสบการณ์เท่ากัน แล้วก็ในครูสามคนนี้นะครับ ก็ตกลงกันว่าจะตั้งโรงเรียนโรงเรียนหนึ่งขึ้นมา โรงเรียนโรงเรียนนี้นะครับ ก็จำเป็นจะต้องมีบุคลากรที่แตกต่างกัน คือจะต้องมีครูใหญ่ มีครูประจำชั้น และมีครูแนะแนวนะฮะ ดังนั้นจะเกิดอะไรขึ้นครับ เมื่อสามบุคคลนี้มีความเท่าเทียมกันหมด ทั้งอายุ ทั้งคุณสมบัติ ทุกๆสิ่งทุกๆอย่าง ก็ต้องมีการตกลงกันครับ แบ่งหน้าที่กันในการที่จะรับผิดชอบดูแลตามหน้าที่ที่ตัวเองจะไปรับผิดชอบนั้น หนึ่งในคุณครูนั้นก็ต้องไปเป็นผู้อำนวยการครับ อีกหนึ่งในคุณครูนั้นต้องไปเป็นครูประจำชั้น อีกหนึ่งในคุณครูนั้นก็ต้องไปเป็นครูฝ่ายแนะแนวหรือช่วยเหลือทางด้านจิตใจความรู้สึกของนักเรียน ในขณะเดียวกันโรงเรียนนี้มีโรงเรียนเดียวแต่ว่ามีสามบุคคลเนี่ยอยู่ในโรงเรียนนี้ที่จะบริหารโรงเรียนนี้ร่วมกันและด้วยบทบาทหน้าที่ที่แตกต่างกันถึงแม้ว่าทั้งสามบุคคลนี้จะมีสภาพที่เท่าเทียมกันในทุกประการก็ตามแน่นอนว่าตัวอย่างนี้คงไม่ใช่ตัวอย่างที่สมบูรณ์ที่สุดแต่ว่าเป็นตัวอย่างที่พอจะสะท้อนให้เราเห็นได้ว่าการที่พระองค์ทรงเป็นพระบิดาการที่พระองค์ทรงเป็นพระบุตรและเป็นพระวิญญาณบริสุทธิ์นั้นไม่ได้หมายความว่ามีฤทธิ์อำนาจน้อยกว่ากันหรือว่ามีสถานภาพที่สูงมากกว่าหรือต่ำกว่ากันแต่อย่างใดแต่เป็นเรื่องของการแบ่งหน้าที่ในการที่จะดูแลโลกนี้และก็ชีวิตของมนุษย์ทุกคนที่เชื่อในพระองค์ครับ พระวิญญาณบริสุทธิ์เป็นหนึ่งในตรีเอกภาพแล้วก็พระองค์ทรงได้รับบทบาทของการที่จะเป็นผู้ที่มาเสริมกำลังและก็เป็นผู้ที่จะเป็นมัดจำเพื่อที่จะยืนยันถึงความรอดที่คริสเตียนแต่ละคนเนี่ยได้รับจากพระเจ้าครับอย่างเช่นที่พระธรรมยอห์นบทที่สิบสี่ข้อที่สิบหกถึงสิบเจ็ดได้อธิบายเกี่ยวกับพระองค์ไว้ดังนี้ครับ เราจะทูลขอพระบิดาและพระองค์จะประทานผู้ช่วยอีกผู้หนึ่งให้กับพวกท่านเพื่อจะอยู่กับท่านตลอดไปคือพระวิญญาณแห่งความจริงซึ่งโลกรับไว้ไม่ได้เพราะมองไม่เห็นและไม่รู้จักพระองค์พวกท่านรู้จักพระองค์เพราะพระองค์สถิตอยู่กับท่านและจะประทับอยู่ท่ามกลางท่าน จากพระคัมภีร์ที่เราเพิ่งจะอ่านไปสักครู่นี้นะครับเป็นถ้อยคำของพระเยซูคริสต์ก็คือพระบุตรนะครับที่ได้อธิบายไว้เกี่ยวกับธรรมชาติของพระบิดาและธรรมชาติของพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่มีต่อชีวิตของผู้เชื่อครับถ้าจะใช้โมเดลตะกี้นะครับเกี่ยวกับเรื่องของโรงเรียนเนี่ยก็จะเปรียบอย่างนี้ครับก็คือครูประจำชั้นนะฮะก็คือพระบุตรได้ส่งเรื่องไปยังผู้อำนวยการก็คือพระบิดาขอให้ครูฝ่ายแนะแนวก็คือพระวิญญาณบริสุทธิ์เนี่ยมาช่วยเสริมกำลังนักเรียนก็คือพวกเราทั้งหลายให้ได้รับกำลังใจให้ได้รับการปลอบโยนหรือการให้คำปรึกษาเพื่อให้มีกำลังในการที่จะศึกษาเล่าเรียนในโรงเรียนนี้ต่อไปเห็นไหมครับว่าครูทั้งสามท่านเนี่ยท่านมีคุณสมบัติเดียวกันหมดนะฮะแต่ท่านเนี่ยรับผิดชอบบทบาทที่แตกต่างกันทั้งหมดเนี่ยเพื่อที่จะเสริมสร้างให้นักเรียนแต่ละคนเนี่ยได้เติบโตขึ้นมีกำลังขึ้นในการที่จะเรียนรู้และก็ดำรงชีวิตอยู่ในโรงเรียนโรงเรียนเดียวนี้ต่อไปด้วยกำลังที่มาจากทั้งสามท่านร่วมกันทำงานในชีวิตของนักเรียนครับ สิ่งที่สำคัญที่เราพบจากพระธรรมยอห์นบทที่สิบสี่ข้อสิบหก สิบเจ็ดเนี่ยนะครับก็คือคำว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์จะอยู่กับท่านทั้งหลายตลอดไปครับลองนึกดูดีๆนะครับถ้าพระเยซูคริสต์บอกว่าตั้งแต่นี้จะอยู่ตลอดไปแสดงว่าก่อนหน้านี้อยู่ตลอดไปไหมครับไม่ได้อยู่ตลอดไปครับถ้าเรากลับไปดูในเหตุการณ์ซึ่งอยู่ในพระคัมภีร์ภาคพันธสัญญาเดิมเนี่ยนะครับเราก็จะพบว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์ในช่วงนั้นเนี่ยทรงมีบทบาทในการที่จะให้กำลังกับผู้เชื่อแต่ละคนแต่ไม่ได้สถิตอยู่ด้วยตลอดเวลาครับถ้าเขาดื้อดึงไม่เชื่อฟังพระองค์จะออกจากชีวิตของเขาและเขาจะสูญเสียกำลังที่มาจากพระเจ้า ผ่านทางพระวิญญาณบริสุทธิ์ครับแต่พอเข้าสู่สมัยพันธสัญญาใหม่พระเยซูคริสต์ทรงบอกไว้อย่างชัดเจนครับว่าตั้งแต่นี้ต่อไปพระวิญญาณบริสุทธิ์จะสถิตอยู่กับชีวิตของเราตลอดไป เพราะว่าบทบาทของพระองค์นั้นจะเปลี่ยนใหม่จากการเป็นผู้ที่ให้กำลังเพียงอย่างเดียวนั้นพระองค์จะให้กำลังด้วยแล้วก็ให้คำมั่นสัญญาด้วยการที่จะเป็นมัดจำหมายเราไว้เมื่อพระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่กับชีวิตของเราเป็นมัดจำครับจะไม่ถูกเอาคืนไปเพราะว่าพระเจ้าทรงรักษาสัญญาของพระองค์และก็เป็นสิ่งที่บอกว่าในที่สุดแล้วเนี่ยจะได้รับสิ่งที่พระองค์ทรงจัดเตรียมไว้คือชีวิตนิรันดร์ในวันสุดท้ายที่เราจะได้ไปอยู่กับพระองค์ครับ ประการต่อมาเกี่ยวกับพระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับเราก็พบว่าประการที่สามเนี่ยพระองค์ทรงช่วยเราในเรื่องอะไรบ้างจะได้รับความช่วยเหลือจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ในเรื่องการที่เราจะจดจำความจริงเกี่ยวกับพระเจ้าได้ครับอย่างเช่นที่พระคัมภีร์บันทึกไว้ในพระธรรมยอห์นบทที่สิบหกข้อที่สิบสามนะครับเช่นนี้บอกว่าเมื่อพระวิญญาณแห่งความจริงเสด็จมาแล้วพระองค์จะนำพวกท่านไปสู่ความจริงทั้งมวลเพราะพระองค์จะไม่ตรัสโดยพลการแต่พระองค์จะตรัสสิ่งที่พระองค์ทรงได้ยินและพระองค์จะทรงแจ้งแก่พวกท่านถึงสิ่งต่างๆที่จะเกิดขึ้น ครับจากพระธรรมตอนนี้ที่เราได้อ่านเนี่ยเราก็จะพบว่าทั้งๆที่พระวิญญาณบริสุทธิ์เนี่ยทรงมีฤทธิ์อำนาจที่จะตัดสินใจด้วยพระองค์เองจะตรัสอะไรด้วยพระองค์เองก็ได้นะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยพระคัมภีร์ก็บอกว่าพระองค์ทรงให้เกียรติกับพระบิดาและพระบุตรโดยที่พระองค์จะไม่ตรัสอะไรนอกเหนือจากสิ่งที่เคยตรัสมาแล้วพูดง่ายๆก็คือว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์จะไม่ตรัสอะไรที่แตกต่างไปจากพระคริสตธรรมคัมภีร์ครับนอกจากพระองค์จะสอนให้เรารู้จักความจริงแล้วนะครับพระวิญญาณบริสุทธิ์เนี่ยก็จะประทานฤทธิเดชให้กับเราฤทธิเดชเนี่ยมันมาในลักษณะไหนครับมาในลักษณะที่เป็นความกล้าหาญที่ทำให้เรานำความจริงนี้ออกไปเผยแพร่ให้กับคนทั้งหลายได้รับรู้เข้าใจในการประกาศข่าวประเสริฐนั่นเองเราจะไม่กลัวในการที่จะพูดความจริงเพราะว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์จะเสริมกำลังชีวิตของเราเวลาที่คุณสัมผัสได้ถึงความกล้าหาญที่เกิดขึ้นในจิตใจในการที่คุณประกาศข่าวประเสริฐนะครับให้คุณรู้ไว้ได้เลยว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์กำลังทำงานในชีวิตของคุณครับและนั่นเป็นคำสัญญาที่พระองค์ทรงให้ไว้ในพระธรรมกิจการบทที่หนึ่งข้อที่แปดครับว่าท่านทั้งหลายจะได้รับพระราชทานฤทธิเดชและท่านจะเป็นพยานเป็นพยานเพื่อเราทั่วไปทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นที่ใกล้ที่ไกลจนกระทั่งถึงที่สุดปลายแผ่นดินโลกครับ นอกจากนั้นแล้วนะครับประการที่สามนะครับเราก็จะพบว่าพระธรรมยอห์นบทที่สิบหกข้อที่สิบสี่บันทึกไว้เช่นนี้ครับบอกว่าพระองค์จะทรงให้เราได้รับเกียรติเพราะว่าพระองค์จะทรงเอาสิ่งที่เป็นของเรามาแจ้งแก่พวกท่านนั่นแปลว่าอะไรครับแปลว่าทันทีที่เรารู้สึกขอบคุณพระเยซูคริสต์สำหรับสิ่งดีๆที่ทรงโปรดประทานให้กับเราอภัยโทษบาปให้กับเราสิ้นพระชนม์เพื่อเราบนไม้กางเขนแล้วก็เรารู้สึกซาบซึ้งในพระคุณของพระเยซูคริสต์เนี่ยนะครับเกิดจากการทรงนำของพระวิญญาณบริสุทธิ์ในจิตใจของเราครับไม่ได้เกิดจากความคิดส่วนตัวของเราเองหรือว่าเรามีกำลังในการที่จะทำสิ่งนี้ได้ด้วยตัวของเราเอง ประการสุดท้ายครับประการที่สี่ครับพระวิญญาณบริสุทธิ์จะประทานนิสัยใหม่ให้กับเราประทานคุณลักษณะใหม่ๆที่ดีขึ้นกว่าเดิมให้กับชีวิตของเราครับซึ่งในภาษาคริสเตียนเราเนี่ยเรียกว่าผลของพระวิญญาณบริสุทธิ์อันนี้ปรากฏอยู่ในพระธรรมกาลาเทียนะครับบทที่ห้าข้อที่ยี่สิบสองถึงยี่สิบสามซึ่งมีดังต่อไปนี้ครับ ส่วนผลของพระวิญญาณนั้นคือความรักความยินดีสันติสุขความอดทนความกรุณาความดีความซื่อสัตย์ความสุภาพอ่อนโยนการรู้จักบังคับตนเรื่องอย่างนี้ไม่มีธรรมบัญญัติห้ามไว้เลย ลิสต์รายการเหล่านี้นะครับที่พูดถึงคุณลักษณะต่างๆในชีวิตของเราเนี่ยก็เป็นสิ่งที่พระเจ้าทรงคาดหวังให้คนที่มีพระวิญญาณบริสุทธิ์เนี่ยนะครับสำแดงผลของพระวิญญาณบริสุทธิ์นี้ออกมาแล้วก็เราสามารถจะทำได้ครับเมื่อเราพึ่งพากำลังจากพระวิญญาณบริสุทธิ์นี่คือผลของคนที่มีพระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่ในชีวิตครับ ข่าวดีประการต่อมาเกี่ยวกับพระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับก็คือว่าพระคัมภีร์บอกว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์คือผู้ช่วยของเราครับนั่นแปลว่าอะไรก็ตามที่เราเคยตั้งใจจะทำดีหลายสิ่งหลายอย่างเนี่ยแล้วเราทำไม่ได้ในสมัยที่เรายังไม่ได้เชื่อพระเจ้านะครับตั้งแต่นี้ต่อไปเมื่อเราเชื่อพระเจ้าแล้วเนี่ยเราจะทำสิ่งนั้นได้มากยิ่งขึ้นครับ พระวิญญาณบริสุทธิ์ครับจะช่วยเราในเรื่องต่างๆในชีวิตของเราอย่างน้อยห้าประการดังต่อไปนี้นะครับประการที่หนึ่งเลยครับพระองค์จะช่วยให้เราสามารถเชื่อฟังพระเจ้าได้มากยิ่งขึ้นครับประการที่สองครับพระวิญญาณบริสุทธิ์จะช่วยให้เราเนี่ยมีพัฒนาการในชีวิตคริสเตียนและเป็นในสิ่งที่พระเจ้าอยากจะให้เราเป็นมากยิ่งขึ้นครับ ประการที่สามนะครับพระวิญญาณบริสุทธิ์จะให้กำลังแก่เราในการที่จะอ่านพระคัมภีร์นะครับแล้วก็อธิษฐานอย่างมีชีวิตชีวาแล้วก็มีความหมายมากยิ่งขึ้นครับมีสายสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดกับพระองค์โดยผ่านทางพระวิญญาณบริสุทธิ์ฮะประการต่อมาครับประการที่ห้าครับพระวิญญาณบริสุทธิ์เนี่ยจะให้กำลังกับเราในการเอาชนะความบาปด้วยฤทธิเดชที่มาจากพระเจ้าครับเวลาที่เราต้องต่อสู้กับความต้องการทางฝ่ายเนื้อหนังของเราเราอยากจะลงมือทำบาปบางสิ่งบางอย่างให้เราอธิษฐานว่าข้าแต่พระเจ้าขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์ทรงโปรดเสริมกำลังพวกข้าพระองค์ให้เอาชนะสิ่งนี้ได้ด้วยเถิดขอให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์ปกป้องข้าพระองค์ให้พ้นจากสิ่งนี้ด้วยเถิดและพระวิญญาณบริสุทธิ์จะยับยั้งแล้วก็ช่วยเราให้มีกำลังในการที่จะเอาชนะความบาปนั้นได้ครับ ในเรื่องเกี่ยวกับพระวิญญาณบริสุทธิ์เนี่ยนะครับมีถ้อยคำอีกถ้อยคำหนึ่งที่อาจจะเคยได้ยินบ่อยๆก็คือจงเต็มเปี่ยมด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์การเต็มเปี่ยมด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์หมายความว่าไงครับพระธรรมเอเฟซัสบทที่ห้าข้อที่สิบแปดบอกกับเราไว้อย่างชัดเจนครับว่าอย่าเมาเหล้าองุ่นแต่จงเต็มเปี่ยมด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์คำว่าอย่าเมาเหล้าองุ่นแปลว่าอะไรแปลว่าอย่าให้เหล้าองุ่นหรือว่าสิ่งที่เป็นบางสิ่งบางอย่างในโลกนี้ไม่จำเป็นจะต้องเป็นเหล้าอย่างเดียวนะฮะอะไรก็ตามเนี่ยมาควบคุมชีวิตของเราให้เราขาดสติฮะคนที่เมาเหล้าองุ่นจะควบคุมตัวเองไม่ได้ครับแต่จะถูกเนื้อหนังควบคุมแต่คนที่เต็มเปี่ยมด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์จะไม่ถูกเนื้อหนังควบคุมไม่ถูกความปรารถนาของตัวเองควบคุม จะถูกควบคุมโดยพระวิญญาณบริสุทธิ์นั่นเอง และพระวิญญาณบริสุทธิ์จะควบคุมเราผ่านทางพระวจนะของพระเจ้า อย่างที่เราได้ศึกษากันไปตอนต้นแล้วก็คือว่าพระองค์จะเสริมกำลังเราให้จดจำให้ได้ว่าพระคัมภีร์เคยสอนอะไรเรา และพระองค์จะให้กำลังกับเราในการที่จะทำตามคำสอนนั้น สิ่งนี้แหละครับเขาเรียกว่าเต็มเปี่ยมด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ครับ ก็คือการที่เราตระหนักรับรู้ แล้วก็อยากจะทำให้พระเจ้าทรงพอพระทัย พระเจ้าได้รับเกียรติ คนทั้งหลายได้รับพรจากชีวิตของเรานั่นเองครับ การเต็มล้นด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์เป็นเรื่องที่ดีมากนะครับ และเราจะรักษาการเต็มล้นด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์นี้ไว้ได้อย่างไรครับ ก็โดยการที่เราเข้าใจหลักการที่พระเจ้าทรงกระทำกิจการในชีวิตของเราครับ เมื่อเราอธิษฐานอย่างสม่ำเสมอนะครับ เมื่อเราอ่านพระคัมภีร์อย่างสม่ำเสมอครับ นั่นคือช่วงเวลาที่พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงกระทำกิจในชีวิตของเรา นั่นคือหนทางในการเต็มล้นด้วยพระวิญญาณครับ คือเต็มล้นด้วยพระวจนะของพระเจ้า ซึ่งตรัสโดยการทรงนำของพระวิญญาณการเต็มล้นด้วยพระวิญญาณผ่านทางคำอธิษฐาน เมื่อเราระลึกถึงพระเจ้าอธิษฐานเนี่ยพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็ทำงานในชีวิตของเรา เมื่อเราเชื่อฟังพระเจ้า ตัดสินใจเลือกในหนทางที่ถูกต้อง นั่นคือการที่เราเลือกให้พระวิญญาณบริสุทธิ์เต็มล้นในชีวิตของเรา ถ้าเราตีความจากพระธรรมเอเฟซัสบทที่ ห้า ข้อที่ สิบแปด เนี่ยเราก็จะพบว่าเต็มล้นแปลว่าได้รับการควบคุมโดย ใช่ไหมครับ ถ้าคุณเต็มล้นด้วยเหล้าองุ่น คุณก็จะถูกควบคุมโดยฤทธิ์ของเหล้าองุ่นแต่ถ้าคุณเต็มล้นด้วยพระวิญญาณ คุณก็จะถูกควบคุมโดยฤทธิ์อำนาจของพระวิญญาณนั่นเองครับ ฉะนั้นการเต็มล้นด้วยพระวิญญาณ จึงหมายถึงการที่ชีวิตของเราได้รับการควบคุมโดยพระวิญญาณบริสุทธิ์ผ่านทางหลักการและหลักเกณฑ์ของพระเจ้านั่นเองครับ เป็นไงกันบ้างครับ เมื่อเราได้ชมคลิปนี้แล้วนะครับ อย่าลืมที่จะแชร์สิ่งเหล่านี้ออกไป เพื่อจะช่วยให้พี่น้องที่อาจจะยังเชื่อใหม่ หรืออาจจะยังไม่เคยได้ยินเรื่องราวของพระวิญญาณบริสุทธิ์มากนักนะครับ ได้รู้ได้เข้าใจร่วมกัน และเราจะมีความมั่นใจในพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่สถิตอยู่ในชีวิตของเรามากยิ่งขึ้น ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กด Subscribe และก็แชร์คลิปนี้ต่อไปเพื่อในที่สุดแล้ว เราจะได้เติบโตไปด้วยกันผ่านทางสิ่งที่ทั้ง CGN THAI และก็ Campus Crusade for Christ นะครับ ซี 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 เนี่ยได้ร่วมกันจัดทำคลิปนี้ขึ้นมาครับ และก็อย่าลืมไปดูให้ครบทั้ง ห้า อี พี นะครับ นี่เป็น อี พี ที่ ห้า นะครับ ดูตั้งแต่ อี พี ที่ หนึ่งถึงห้า แล้วจะพบกันใหม่ใน อี พี ที่ หก ครับ อี พี สุดท้ายในซีรีส์ผู้เชื่อใหม่ครับ
ถ้าทุกคนสนใจอยากรู้จักพระเจ้า สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่ Facebook CGN THAI พวกเราพร้อมให้คำแนะนำเสมอ